เออหม้องนั้นเลย เดี๋ยวกูเบิ่งให้
กูคนจริงว่าแล้ว
เอออยู่หม้องนั้นล่ะ
คนดีเลย
นั่นไง
<laughs> บักดิว
ว่าเอากูไป
บัก เอาถือสองคนละตัว
เอาโดน โดนคู่เนี่ย
เป็นไงล่ะสูสมบูรณ์หลาย
พ่อ
เฮ้ยเป็นไงเฮ้ย
ว่าเอากูอยู่กูอยู่ในบ้านล่ะดิ
<laughs>
ไอ้เรื่องอย่างฮาไอ้เหี้ยชอบอ่ะ
อ้าว <laughs> ตายสองมันละสู <laughs>
ผมไม่ทำ
เฮ้ยทีมงานเราทีมงานเราหัวเครื่องนี่เราต้องลุยแล้ว เฮ้ย
เข้าวงแล้วปั๊มยาด้วยปั๊ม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 
ปั๊มไม่หลายเนี่ยงานไม่ปั๊มล็อกกล่อง
แม่งวงแม่งก็แฮงแฮงว่าหั้น
ฟรีฟาร์มว่ะ
นี่บ่นี่
ไม่มีนี่
โอ้เขาย้านเราแล้ว
แม่ลมว่าจะบักเลย มีคนไหมอ่ะ ไม่น่ามีอะมั้ง
ก็ดูอะ จะลองแล่นไปโล่งๆมันด้วย <laughs> รับรองเลยพู้นน่ะหน้าล็อบบี้เลย
แบบเมื่อกี้เหรอ
เออ บักใดเป็นหนูทดลองว่าหั้น
I got supplies.
บททดสอบ ว่าเป็นบอทหรือคนนะ
อือฮึ อา
เชี่ยปืนหายากจังวะ
อือฮึ อัดคลิปพู้นเดะคำเพิ่นเว้า
ส่งจี
ของชั้นสุดท้ายแล้วเด้อ
เอ็มแล้วปืนไม่มีเนี่ย ปรับเรทดรอป เจอแต่ เอ็ม เจ็ด ไหมกูไม่อยากใช้ ใช้แบบแม่งโหดเกิน เฮ้ยใครไปนี่
อ๋ออ๋อ
ใครไปนี่
สิหยอกกันติรึเอาแท้เดะ
อย่านะอย่านะเอ้ยหนุ่ม
<laughs> เด้ เฮ้ย
เฮ้ยยิงไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
เอ้า อย่าว่าบอตโยน
เจียโต
บอตโยนระเบิดบ่
<laughs>
ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
เอาแล้ว
สงสัยแบบนี้อาจจะไม่ได้แชมป์ว่ะ
บอท เอ้ยได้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 
มันแบบยิงไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยบุญมึงหลายว่ามึงไปยืนในเรดโซนตกดูมันถือมึงบ่
เอาดิเดี๋ยวลองดู
<laughs> ไปดู
ถ้ากูน็อกตานี้แชมป์เลย
แต่คันมันซ้ำเลยกูบ่รับประกัน ดอกดอกแรกว่าเต๋า
เอาดิ ไม่กลัวเลยกลาง
เออมันโคตรฮาเลยอ่ะ
เออเอาเลย
กลางเรโซนเนี่ย
เออ เออมึงนั่นเลย เดี๋ยวกูเบิ่งให้
กูคนจริงว่าแล้ว
เอออยู่หม้องนั้นล่ะ
คนดีเลย
นั่นไงเอ้ย
บักเดียว
ว่าเอากูไป
บัก เอาถือซองมาละตัว
เอาโดน โดนคู่เนี่ย
เป็นไงล่ะสูซุมบุญหลาย
พ่อ
เฮ้ยเป็นไงเฮ้ย
ว่าเอากูอยู่กูอยู่ในบ้านล่ะดิ
ไอ้นี่มันอย่างฮาเฮียชอบอ่ะ
อ้าว ตายสองมาละสู
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
คอแห้งเลยอ่ะ
ตายตายตาย
คนดีเหี้ย
คำมันคอแห้งเลย
เหี้ยเอ้ยได้รบกับเรดโซนละสู
มึงคิดดู
คอแห้งเลยกูอ่ะ
กูเล่นตั้งนานไม่เคยโดน
อยู่ในบ้านแล้ว แตกเนี่ย
โอ้ยได้ได้รูดของพร้อม
เพื่อเพื่อการเก็บของก่อนค่อยค่อยสู้กูอะ
เฮ้ยนะอันเป็นแผน
น็อกสองเลยนะประเด็น
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันบักโอแค่ที่แรกลืมใส่บักดีก่อนเลยว่ะ บักนั่นก็ตามมาเว้ย เกือบเกือบแล้วสู
เฮ้ยคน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 นั่นน่ะ
ดีแล้วมันภาษา
Watch out!
เฮ้ยอาหารเฮาเฮาต้องลุยแล้ว
เฮ้ยคนนั่นน่ะยิงโดนไปสามเมตรไม่ตาย
กูบ่ได้ยินเสียงมันยิงว่ะ
นี่นี่ ฮีโร่
Watch out!
น่าจะคนว่ะ
หลังเฮามีบ่วะนิว ทางน้ำแข็งนี่
มีเรดดอทด้วยเนี่ย
กูท่านเบิ่งอยู่ น่าจะมีอยู่แหละ
น่าจะคนนะ
มีแล้วแม่นซั่น
แต่บอกจะมันยิงเข้าไปได้มั้ย
เฮ้ย แอร์ดรอปวะ กูไกลเติบวะ
คนหรือบอทวะ คนคนคน
กูกูบอกว่าแล่นไปมันยิงลอง
คน มานี่แล้ว
เบิ่ง
Watch out!
มาบ้านแล้วมาบ้านเรา
ไปซั่นนะเฮา
ชาร์จดิ
โอ
เดี๋ยว้ก็
คนอยู่ในอยู่ไอ้นี่หมดเลยข้างล่าง
มันอยู่ในหมู่บ้านบ่ มันเข้าทางเราเลยเดะ
โคตรโหดกระโดดยิงอะครับน้องเอ้ย
เออ สงสัย Red Zone
อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้
Watch out!
ถึงเรดโซนแล้วมันโหดว่ะ
ตายอย่างไรตัวนั้น เดี๋ยวปะปาให้
ไม่ชุบเลย
ระเบิดดึกเลยเฮา มันอยู่บ้านหลังใดวะ
บ้านเนี่ย
Marked a location.
กำแพงนะ
มันชุบอยู่มันชุบอยู่
ตายแล้วเออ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 
เก้าหนึ่ง
เออนอกอีหลี
เชี่ยนั่นไงเพื่อนมัน
นี่มันบน เขาบนเขา
Watch out!
มองไม่เห็นวะ
นิว สงสัยมันอยู่บนเขาเด้อมันอยู่บนเขา
Marked a location.
เออ นิวมึงโยนสโมกมาต่อเพื่อนทางนี้ก็มาแล้วนี่
ไปไหนเอาเนี่ย
มาดึง มาดึงก่อนนะช็อตนี้นะดิวว่าได้แล้วเพื่อน
เก็บสโคปอะไม่มีวะ
นี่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 
Marked a location.
โอ้ยเฮียนี่อะไร นะ
Watch out!
เอ้ยเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยขวายิง
นั่นละมันคอเฮา
กระจายเลย
เฮ้ยทางนี้มาอีกนิวเฮา
ตายนะครับ
Watch out! Watch out!
มั่วนะกู
ปึ๊บปึ๊บเฮาโดดลงเลยเฮา
บ่มีสโมกอีกดีนะบ่มีสโมกอีกลงลงลง
ไปแล้วไปแล้วเฮา
เห็นด้วย
Watch out!
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยมีหลัง
โอ้
โอ้ยเชี่ยหลังโคตรเยอะเลยนะ
โอ้ กูถืออีกแล้ว
<laughs>
หลังเยอะจริงหลัง
เป็นตลอดเลย
นิวนิวนิว นิวสายคางเฮียนโอ้ยได้บ่วะ
โอ้โห
ประตูเปิดให้บ่นี่เอ้ยนิวนิวนิวเข้ามาในบ้าน ในบ้านได้อยู่ ประตูเปิดให้กูอยู่วะ <laughs> แม่งแซนด์วิชอีกแล้วเฮา
สองรอบอะนะสองรอบอะนะ
เออ
มีมียาให้กูอีกบ่มียาบ่มียาบ่
ไอ้ใครอยู่เฮาอยู่ในวง โอ้กูเบิดแล้วนี่
ยาว ไปพันยาวอยู่เรื่องเขาอะอยู่กลางเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่กูยิงไม่ได้
พักที่ดิ
เดี๋ยว ขอปั๊มยาดีๆโอ้ย
ไม่มีหมวกอยู่กูลืม
อยู่ปลายเขาอยู่ปลายเขา
ท่าน
อย่าลืมหาหมวกกับเจ้าของ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
แน่ต้องไปยึดไปยึดเขานั่นปะ ต้องไป
เอาอีกแล้วติ มันอยู่ไสวะยังบ่เห็นมันอยู่
ปลายเขาแม่นี่
Watch out!
น็อกหนึ่งนะ
มันโผล่ดูเพื่อน เออ ไปไปไปที่ดีว่า
ตายสอง
สามสาม
เออ
ก็ตายอีกสามละ
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายไหนวะ ไหนวะเฮียตัวท้าย
เฮ้ย
ใครยิงหนาวะไอ้เฮีย
ตัวสุดท้ายอ่ะ
เก็บของกันอยู่เก็บของอยู่เก็บของอยู่เก็บของอยู่
ตัวสุดท้ายไหน
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
ไอ้
ตัวนี้ เนาะ
Watch out!
ใครยิงตัวใครยิง
กูเขาเจ็บเลยเขาเจ็บเลย
เหี้ยไปเล่นข้างบ้านดีกว่าข้างบ้านเลย
ทางไหนมาเนี่ยวะ
กูไม่รู้ฝั่งนี้มา
Watch out!
ฝั่งนี้ก็มาฝั่งนี้ก็มา
เออมันมาทุกทางเลยตอนนี้
ปังนี่น่าจะเข้าบ้านแล้ว
นี่มีมีกระสุนเอ็มพีป่ะ ใครเก็บป่ะ
เฮ้ย ใคร
ใครปาแล้วปะ
ปลาวะ
ไม่มีคนปาเนี่ย
ใครปลาเหรอวะ
มันป่ามามันป่ามาแบบว่า
อยู่หินนี้ปะ
มันมี
ใช่ปะวะ
เออมันยิงเข้าเราป่านนี้
เฮ้ย มีหลังน้องหลังเหรอ
หลังยิงหลังยิง
มึงมึงโผล่หัวมาได้มานี่
กูไป
หลังอยู่ตรงไหนวะ
โผล่มาน้องมา ตรงนี้น้องเนี่ย
Marked a location.
เฮ้ยมีหลัง
หลังเอ้ยเฮียเฮียเฮีย
ตาหนึ่ง
กูอีกแล้วกูอีกแล้วสโมกด่วน
เหี้ยกูลงเลย
เฮ้ยมันคือเป็นโอ้ มันก็เป็นหน่วยกลมๆวะ ขอโยนมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอุ้ย
Watch out!
สายหินนั่นนิ้ว
ช้าเลย
Watch out!
เออ
เดี๋ยวครับ
สวย
อืออือ
หลังยิง
เนี่ย
นี่
Watch out! Marked a location.
กูน็อกสองกูน็อกสอง
ของเข้า
กูน็อกสอง
ตายก็ต้องตาย
ก็ต้องเฝ้าดึงแล้ว
กูน็อกสอง
ว่วงมาอีก ห้าวินะ
Watch out!
ที่โคตรเยอะโอ้
โอ
กูน็อกสองกู้น็อกสอง
โคตรไอ้เหี้ย
<laughs> ไปดึงเลย โอ้ตัว
เดี๋ยวปล่อยอ่ะโบ
นิ้ว
ครบทีดิ
Marked a location.
โอเคเดี๋ยวปล่อยอ่ะ
ท่านอยู่บ่
มา
มาท่าน
ท่านอยู่ร่องเบิ่ง
แล้วมาแล้วมันมาแล้วตรงกูตรงกู
Watch out!
มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ยโหโคตรเจ็บเลย
ไอ้หือ
Marked a location.
โคตรเจ็บ
มาแล้วนิ้ว
โอ้
อ้าวเรา
หลังเอาเข้า
สายแซนด์วิชเนาะ เออมึงต้องเอาบักนี่ก่อน
มาแล้ว
เออ เออ นั่นละทำดี
เหี้ยโคตรเอาเลยว่ะ ไอ้วงเจ็บนะเว้ยวงเจ็บนะเว้ย
เออ เอาเอายิงเข้าไปดิ
ไปแล้ว
อีมันยิง
โอ้
อีเหี้ย
เหี้ย
โอ้มึงกับ อืม